สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราเนี่ยมาทำพัสดุลับกันอีกแล้วนั่นเองผู้พัสดุลับ EP 2 แล้วนะจ๊ะเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นพัสดุลับ EP 1 วันนี้พัสดุลับ EP 2 มาแล้วจ้า คือของมารัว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 เลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันคือ 12 12 นั่นเอง สั่งมาจาก Lazada Shopping คือแบบแอปพลิเคชันสั่งของเยอะมากเลยนะคะ ในเครื่องนี้แหละค่ะ เครื่องที่ใช้ถ่ายคลิปอยู่นะ อุ้มใช้แท็บเล็ตถ่ายนะคะ มันก็อาจจะแบบไม่ใช่กล้องซูมอะไรแบบขนาดนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบกล้องโพลารอยด์อะไรประมาณนี้นะ ไม่ใช่กล้องถ่าย YouTube แบบพี่เก๋ไก่ พี่น้ำหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ นี่พี่ทัชชี่อะไรแบบนี้นะคะ เขาแบบช่วงดังๆอ่ะเขารวยอ่ะ อันนี้เป็นช่องแบบอยากทำอะไรก็ทำอยากลงตอนไหนก็ลงนะคะ <laughs> แต่ว่าก็มีคนติดตามโอเคอยู่พอใช้ได้ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องอันนี้ดีกว่า ที่เราทำมาต้องใช้กระดาษปิดไว้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายนะ เพราะว่ามันจะมีชื่อร้านเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ข้างในมันคืออะไรนะ อุ๊ยแข็งแข็งทุกคนเหมือนกับเป็นซิลิโคนนะคะ อุ๊ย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  หุยซัมซุงเข้ามาได้เลยนะซัมซุงเข้าได้นะคะ <laughs> นี่ซัมซุงกาแล็กซี่เนอะแต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายก็ปิดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันออกก่อนนะจ๊ะ มาเรามาลองแกะกันดู ข้างในมันคืออะไร เฮ้ยทุกคนเห็นสีหรือเปล่า กระเป๋าเหรอ อันนี้ถุงไม่เกี่ยวเลยนะคะ ถุงไม่เกี่ยว มาดูกัน เฮ้ย เฮ้ย Pop It เหรอ มาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร นั่นก็คือ กระเป๋า Pop It นั่นเองค่ะทุกคน ไหนดูซิข้างในมีสายหรือเปล่า มันบอกว่ามีสายนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน อยู่ในกระเป๋าแน่เลย ดูก่อน <laughs> อึ๊บ จริงๆด้วยอ่ะทุกคนสายอยู่ข้างใน เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวอันนี้ให้ดูได้ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวแบบละเอียดให้ดูเลยค่ะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย